สวัสดีครับ เดี๋ยวทำคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะ ตรงนี้ก็เป็นเตาอบนะครับ คราวนี้เราจะพาพี่ๆน้องๆนะครับ และผู้ที่สนใจนะครับ มาชมว่าเดินเดินตามกันมาเลย ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย เราจะมีพร้อมนะครับ มีพร้อมแล้ว ใช้เวลาผลิตประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะนะครับ ห้าถึงเจ็ด วัน แต่หมายเหตุต้องดูจำนวนด้วยนะ ถ้าแผ่นสองแผ่นโอเค ห้าถึงเจ็ด วันได้ แต่ถ้าเป็นร้อยแผ่นนี่ก็ก็ต้องขออนุญาตว่า ให้เวลาเราหน่อยเถอะนะ ให้เวลาเราหน่อยนะครับ ตรงนี้เป็นเตาอบนะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลาลงเลื่อยเราอยู่ตรงนู้นนะ ลงเลื่อยลงจ้อยนะ อยู่ตรงนู้น ด้านซ้ายเป็นลงเลื่อย ด้านขวาเป็นลงจ้อยนะครับ ลงจ้อย ตรงนี้ก็เป็นแหล่งอาหารนะ เป็นแหล่งอาหาร ไม้พวกนี้ อบเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะทำนะครับ พร้อมที่จะทำเลย อบเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สั่งของที่นี่ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ต้องห่วง มีแน่นอนนะครับ มีแน่นอน นี่พากันมาชมกันตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นไม้ที่เตรียมพร้อมไว้เลย จะมีทั้งสักพม่าและสักสวนป่านะครับ ไม้สักสวนป่าของเราจะเป็นไม้ที่เกรดดีนะ อายุจะค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยพวกนี้เราก็จะเตรียมใส่ไว้แล้วนะ นะครับ จะใส่ไว้แล้วเนี่ยนะครับ ไม้เราใส่ไว้พร้อมที่จะทำนะครับ เนี่ยเกรดเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยรู้ว่าแห้งไม่แห้ง เป็นไงเคาะเหมือนระนาดเลยไหมต้องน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 องเนี่ยเป็นไม้ที่อบแล้วนะครับก็พี่ๆน้องๆสั่งได้เลยช่วงนี้บางทีอาจดูละเกะละกะหน่อยเพราะว่าอะไร เพราะว่าบางท่านใช้ไม้แบบนี้ ใช้ไม้อีกแบบนึงคราวนี้จริงๆตอนแรกมันจะเป็นระเบียบมากเลยนะครับ คราวนี้ใช้ไม้แบบนี้เยอะใช้ไม้แบบนี้เยอะเราก็ต้องเอาออกมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยจัดกันใหม่แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะแบบรกๆแบบนี้แหละบ้านช่างนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะไม่ต้องห่วงนะ ไม้เราอบเรียบร้อยแล้วนะครับ การอบไม้ก็คือการรีด น้ำ รีดความชื้น ออกจากไม้นะครับทำให้ทำงานแล้วไม่มีปัญหา เรื่องของเฟอร์นิเจอร์หรือ เป็นแบบวงกบประตูหน้าต่างอะไรประมาณนี้นะถ้าคุณลูกค้าให้เราอบเราก็อบนะครับ เป็นไงดูแล้วสบายใจนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเรื่อง เอ่อผลิตภัณฑ์นะครับเรื่องผลิตภัณฑ์ต่างๆบางท่านก็จะถามว่าไม้เราแห้งหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ รับประกันได้แห้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่แค่แรกอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าความชื้นอยู่ระหว่าง เก้าถึงสิบเอ็ด เต็มที่ สิบสอง นะครับโดยใช้การจิ้มนะครับไม่ใช่ไม่ใช่แตะนะไม่ใช่เครื่องแบบแตะนะใช้จิ้มอะ แทงลงไปเลยแทงลงไปในไม้เลยใช้เป็นเข็มๆนะครับ ถ้าพี่น้องร่วมอาชีพนะถ้ามีแบบตัวที่วัดนะเขาจะรู้ใช้เข็มแทง นะครับเข็มแทงลงไป เขาเรียกเป็นเครื่องวัดความชื้นนะครับ วันนี้ก็ มา ให้ความรู้กันนะครับถ้าพี่ๆน้องๆท่านใดสนใจก็ โทรสอบถามได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะตอนนี้ต้องทำตามเทรนอะไรกด Subscribe นี่กดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมีการเลื่อยไม้นะเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูกันนะครับการเลื่อยไม้หรือ การเรียนรู้ในการเลื่อยไม้การตั้งไม้นะครับการเลื่อยเลื่อยยังไงเลื่อยไม้สัก เลื่อยไม้เบญจพรรณนะครับ โอเคขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ